อุ้ยคูณ6ก็เต็มแผงแล้วไง คูณ7แล้ว คูณ8แล้ว คูณ9แล้วนี่แหละถึงจะว้าวมาแล้วครับผมรอบนี้มันต้องว้าวแล้วครับผม 1,500 2,300 1,800เอาแล้วครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Royale นะครับผมโอ้โหเป็นเกมนี้ที่ก็ไม่เคยได้เล่นนานๆพอสมควรกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไง ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆนะ อ่ะมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมคร่าวๆก็เริ่มกันเลยดีกว่าที่ bet ที่5 บาทกันไปก่อนนะครับผม bet ที่5 บาทก็เข้า นึกว่าจะเข้า scatter ให้เลยแต่ไม่ได้เข้านะ ก็นี่ไงเข้าให้แล้วนี่ไง โอ้แม่จะว้าวโอ้แม่จะว้าว หัวเข้าไปโอ้โหจะหัวเข้าไปให้หน่อยไม่หัวให้หน่อยเหรอ หัวเข้าไป หัวเข้าไปหัวเข้าไป ไม่หัวเลย ไม่หัวเลย ต้องออกหน่อยแล้วปะ ออกหน่อยแล้วเปล่า ดอกสุดท้าย เป้ง เป้งสวย เป้งคูณ9โอ้โห 125ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มเข้าสูตรกันเลยดีกว่ามั้ง ต้องเริ่มเข้าสูตรกันเลยดีกว่ามั้งเนี่ยฮะ สวยงามแจ่มแมว ถือว่าสวยงามถือว่าสวยงามขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยอุ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป50 50ก่อน50ไปก่อน ชิวๆไหลๆไปชิวๆไหลๆไป ชิวๆไหลๆไปครึ่งแผงไปดีครึ่งแผงไปดีวิ อู้ครึ่งแผงอีกรอบนึง 3,000 โอ้โหกะว่าจะหวังให้เต็มแผงหน่อย อย่างนี้มันต้องแบบว่าเข้าทรงเข้าสู่แล้วล่ะมั้งมาครับผมกดที่ Y ครับผมกดที่ Y 10 ทีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10ครับผมมาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงขอเป็นเบ็ดสัก150นะครับผมมา ขึ้นคูณ10ถือว้าว ขึ้นคูณ10ถึงจะว้าวนะ คูณ6แล้ว โอ้ยคูณ6ก็เต็มแผงแล้วไง คูณ7แล้ว คูณ8แล้ว คูณ9แล้วนี่แหละถึงจะว้าวมาแล้วครับผมรอบนี้มันต้องว้าวแล้วครับผม 1,500 2,300 1,800 1,900 3,200 คูณ10ถึงจะว้าวบอกแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ goodbye ครับผม